สวัสดีครับพี่น้องที่รัก จำได้ไหม3คำถามที่เราจะถาม หมายความว่าอะไรสมัยนั้น หมายความว่าอะไรสมัยนี้ แล้วก็หมายความว่าอะไรสำหรับตัวผมเอง วันนี้อยากจะเปลี่ยนนิดนึงว่าสมัยนั้นเป็น2สมัย หมายถึงว่าที่เราจะอ่าน มันตอบคำถามที่อาจจะเป็นคำถามของลูกศิษย์พระเยซู ที่อาจจะเริ่มสงสัยว่าถ้าพระเยซูเป็นพระคริสต์จริงๆถ้าเป็นเมสสิยา ทำไม คนเก่งพระคัมภีร์ไม่ยอมรับทำไมพวกผู้นำของเราไม่ค่อยเชื่อ ทำไมหมู่บ้านของพระองค์เองแม้ว่าจะเป็นกเปอร์นาอุมหรือนาซาเรตก็ไม่ยอมรับ ทำไมยอห์นที่บอกว่าคนนี้ ใช่แล้วเกิดสงสัยทำไมครอบครัวของพระองค์เองไม่ยอมรับเนี่ยอาจจะเป็นคำถาม ที่เขากำลังเผชิญอยู่กำลังถามในใจ พระเยซูก็เลยอธิบายเรื่อง ดินสี่ชนิด คือ แล้วอาจจะเป็นคำถามของคนที่อ่านหนังสือมัทธิวด้วยคือสมัยนั้นมีสมัยที่มัทธิวเขียนให้กับ ผู้อ่านหนังสือมัทธิวซึ่ง ส่วนใหญ่เป็นคนยิว ซึ่งคงจะเกิดคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าเป็นพระคริสต์จริงๆทำไมชาวยิว ส่วนใหญ่ ไม่ยอมรับพระเยซูว่าเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าสัญญาว่าจะส่งให้เขา ก็ไม่รู้เคยเป็นคำถามของพี่น้องไหม ว่า ถ้าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าจริงๆทำไมคนไทยที่เชื่อในพระองค์มีแค่ 2% ถ้าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าจริงๆทำไมประเทศชาติที่เคยมีคนเชื่อในพระองค์ตอนนี้น้อยลงแม้ว่าจะเป็นอเมริกา หรือแถวยุโรปจำนวนคนที่เป็นลูกศิษย์พระเยซูก็ เปอร์เซ็นต์ก็คือน้อยลง ก็เพราะว่า เราต้องต่อสู้กับนก มารก็ เป็นวิญญาณที่หลอกลวงมนุษย์ เป็นเพราะว่า บางครั้งเราก็เจอกับคนที่เชื่อไม่จริงคือเชื่อโดยไม่ค่อยเข้าใจเชื่อแบบผิวเผินอาจจะเชื่อตามบรรพบุรุษ หรืออาจจะเชื่อเพราะอารมณ์ชั่ววูบหรือกำลังเฮอ หรืออีกสาเหตุหนึ่งอาจจะเป็นพวกต้นหนามเชื่อแต่ แล้วก็มีเรื่องอื่นที่เขาเห็นว่าสำคัญกว่าเขาก็เลยไม่ได้เชื่อฟังไม่ได้เชื่อฟังอย่างต่อเนื่อง แต่วันนี้ก็จะเป็นแง่คิดอีกอย่างหนึ่งซึ่งแปลกดี ว่าเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่อง เราแสวงหาพระองค์จริงหรือเปล่าก็ใช่อ่ะ เป็นเรื่องของจิตใจของเรา เป็นเรื่องของขวัญด้วย แล้วก็เป็นเรื่องเกียรติที่เราได้เชื่อ พวกศิษย์ต่างถามพระเยซูว่าทำไมอาจารย์ถึงใช้แต่เรื่องเปรียบเทียบ เล่าให้คนฟัง พระเยซูตอบว่า มีแต่พวกคุณเท่านั้นที่ได้รับสิทธิพิเศษที่จะรู้ความลับ ของอาณาจักรแห่งสวรรค์ แต่คนอื่นๆไม่มีสิทธิ์ คนที่เข้าใจอยู่แล้วก็จะยิ่งเข้าใจมากขึ้น จนเหลือเฟือ ส่วนคนที่ยังไม่เข้าใจ ก็จะยิ่งงมากขึ้นไปอีก พระเยซูใช้เรื่องเปรียบเทียบ มันจะแยกแยะคนที่สนใจจริงกับคนที่ไม่ค่อยสนใจ คนที่อยากรู้ก็จะเข้ามาหาพระเยซูหรือลูกศิษย์ของพระเยซูแล้วก็มาถามว่าอาจารย์หมายความว่าอะไร แต่สำหรับคนที่ไม่สนใจก็ ลมทวนหูคือไม่สนใจ งั้นนะผู้เชื่อก็จะมีความเชื่อมากขึ้นคนที่ไม่เชื่อก็จะยิ่งเห็นว่าเป็นเรื่องไร้สาระ งั้นความเชื่อเป็นเรื่องการแสวงหาเป็นเหมือน กล้ามเนื้อ ยิ่งใช้ยิ่งแข็งแรง use it or lose it ไม่ใช้ก็หาย เหมือนกับภาษาฝรั่งเศสของผมที่ผมเรียนสมัย มัธยมหายไปหมดเลย ภาษาสเปนที่เรียนสมัยมหาวิทยาลัยเหลืออุมปกิโต นิดหน่อย <laughs> ไม่ใช้มันก็หายความเชื่อก็เช่นกัน ความรักก็เช่นกัน นะคนที่ แสวงหาความจริงก็จะมาเป็นลูกศิษย์พระเยซูแต่สำหรับคนที่ไม่ค่อยสนใจความจริงหรือหันไปจากพระองค์ก็จะแย่กว่าเดิม มนุษย์เป็นเหมือนไข่ คือมันจะเป็นไข่ตลอดไปไม่ได้ มันจะฟักตัวเป็นลูกไก่ หรือมันจะเน่าเป็นไข่เน่าก็มีสองทางให้เลือก บางคนเถียงผมว่า ไม่ฉันเป็นไข่เค็ม <laughs> คือ พระเยซูบอกว่าคุณกำลังมากขึ้น คนที่ เลือกอย่างเงี้ยก็จะเป็นคนแบบนี้มากขึ้นคนที่เลือกแบบนั้นก็จะเป็นคนแบบนั้นมากขึ้น เหมือนกับที่เปาโล บอกในหนังสือกาลาเทียบทที่6ข้อ7อย่าโง่ไปหน่อยเลยไม่มีใครหลอกพระเจ้าได้หรอก ใครหว่านพืชอะไรลงไป ก็ต้องเก็บเกี่ยว ผลของพืชนั้น คนที่หว่านเพื่อกิเลสตัณหาของสันดาน ก็จะเก็บเกี่ยวความพินาศ ส่วนคนที่หว่านเพื่อเอาใจพระวิญญาณก็จะเก็บเกี่ยวชีวิตที่อยู่กับพระเจ้าตลอดไปจากพระวิญญาณนั้น งั้นนะสิ่งที่เรา ตัดสินใจในแต่ละวันกำลังสร้างนิสัยของเราทีละนิดทีละน้อย เราก็เลยถ้ามีความเชื่อเราก็จะมีความเชื่อมากขึ้นถ้าทำตามความเชื่อ แต่ถ้า ไม่เชื่อแล้วก็ไม่ทำ ก็มันจะยิ่งไม่เชื่ออีก มันก็เป็นแง่คิดแปลกนะ แต่สำคัญผมว่าสำคัญ โอเคต่อไปนี่คือเหตุที่เราใช้เรื่องเปรียบเทียบ เล่าให้พวกเขาฟัง เพราะถึงเขาจะเห็น ก็เหมือน กับไม่เห็น ถึงเขาจะได้ยินก็เหมือนกับไม่ได้ยิน และไม่เข้าใจด้วย ซึ่งเป็นจริงตามที่อิสยาห์ผู้พูดแทนพระเจ้าได้บอกว่า คุณจะฟังแล้วฟังอีกแต่จะไม่เข้าใจคุณจะดูแล้วดูอีกแต่ไม่เห็น เพราะจิตใจของคนพวกนี้ดื้อด้าน ไปเสียแล้ว พวกเขาปิดหูปิดตา จึงทำให้ ตามองไม่เห็น หูไม่ได้ยินและจิตใจก็ไม่เข้าใจ พวกเขาจึงไม่ได้หันกลับมาหาเราเพื่อเราจะได้รักษา โอเคเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องของจิตใจ เมื่อเราออกไปประกาศมันจะมี3ประเด็นที่เป็นอุปสรรค สำหรับความเชื่อ อันหนึ่งคือสิ่งที่คนนั้นไม่เข้าใจอันนั้นก็อาจจะถือว่าเป็นเรื่องของสมองก็ได้ คือไม่เคยได้ยินไม่เคยรู้ ก็เป็นอุปสรรคแน่นอน อุปสรรคที่สองคือสังคม รู้ไหมเมื่อคนเข้าโบสถ์คำถามแรกในใจไม่ใช่ว่า พระเจ้าจริงไหมพวกนี้สอนหลักคำสอนเป็นยังไงแต่คำถามแรกคือว่า มีใครที่นี่เหมือนเราไหม เป็นเรื่องสังคม อย่างนั้นถ้าไม่มีใคร ที่เหมือนเขาก็ยากที่เขาจะเข้ามากับกลุ่มพวกเรา แต่อุปสรรคที่3ที่ใหญ่ที่พระเยซูพูดถึงตรงนี้คือเรื่องของจิตใจ ว่า สิ่งที่เขาชอบที่พระเยซูสอนกับสิ่งที่เขาไม่ชอบ เป็นอาจจะเป็นบาปโปรดที่เขาชื่นชอบไม่อยากจะยอมพระองค์ในจุดนั้น อันนี้ก็เป็นอุปสรรคเหมือนกัน แต่ข่าวดีคือว่าทั้งหมดนั้นน่ะสามารถเป็นสะพานได้ เนี่ยนะสิ่งที่เขาเข้าใจอยู่แล้ว ก็สามารถเป็นสะพานให้เขาเข้าใจมากขึ้น สังคมถ้าเขามีเพื่อนๆที่เป็นคริสเตียนที่ดีก็อาจจะเป็นสะพานให้เขาเชื่อ ถ้าเขาชอบทำความดีชอบช่วยคนอื่นคือ สิ่งดีๆที่เขาชอบอยู่แล้ว พอเขาเจอคำสอนเหล่านั้นในคำสอนพระเยซูเขาจะยิ่งรู้สึกว่าใช่คำสอนเนี่ยเหมาะกับฉัน โอเคพูดถึง ความเชื่อเป็นเรื่องของจิตใจ จิตใจ ดิน3ชนิดแรกคือฟังแต่ไม่เห็นว่าสำคัญที่จะต้องทำตาม ก็เป็นเรื่องจิตใจ พวกคุณที่มีตามองเห็นและมีหูได้ยินนั้นได้รับเกียรติจริงๆเราจะบอกให้รู้ว่าสิ่งที่พวกคุณกำลังเห็นและได้ยินอยู่นี้ พวกผู้แทนพระเจ้าและพวกคนทั้งหลายที่ทำตามใจพระเจ้าใฝ่ฝันอยากจะเห็นแต่ไม่เห็น ใฝ่ฝันอยากจะได้ยินแต่ก็ไม่ได้ยิน งั้นนะความเชื่อเป็นของขวัญจากพระเจ้า พระเจ้าเปิดตาใจพระเจ้าเปิดโอกาส เป็นเรื่องของพระคุณความเมตตากรุณาของพระเจ้าไม่ใช่เพราะพวกศิษย์เอก12คนนั้นดีเลิศหรือฉลาดหลักแหลม แต่เป็นเพราะพระเจ้าเมตตาพระเจ้าให้ของขวัญนนี้กับเขา เหมือนกับที่พระเยซูพูดในบทที่11ข้อ25ว่าพระองค์ได้เปิดตาเรื่องราวนี้ พระองค์ได้ปิดบัง เรื่องราวนี้จาก พวกที่มีการศึกษาและพวกเฉลียวฉลาด แต่ได้เปิดเผยให้กับพวกที่ไร้เดียงสาเหมือนเด็กเล็กๆ เราจะมีตัวอย่างเรื่องนี้ในหนังสือกิจการบทที่12ข้อ14มีผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อลิเดีย นั้นอยู่ที่ฟิลิปปินส์ เป็นคนขายเสื้อผ้าสีม่วง เธอมาจากเมืองทิยาทิราเธอเป็นคนที่นับถือพระเจ้า เมื่อเธอกำลังฟังพวกเราอยู่นั้น องค์เจ้าชีวิตได้เปิดใจของเธอให้ตั้งใจฟังในสิ่งที่เปาโลกำลังพูด เห็นไหมความเชื่อก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าเปิดใจของเราด้วย งั้นเราจะไปอวดไม่ได้ สุดท้ายก็เป็นเกียรติที่พระองค์ เปิดตาใจของเราด้วย ในบทที่16ข้อ17หลังจากที่เปโตรบอกว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์เป็นพระบุตรของพระเจ้า พระเยซูบอกว่า ซีโมนลูกของ โยนา คุณได้รับเกียรติจริงๆในเรื่องนี้พระบิดาของเราที่อยู่ บนสวรรค์เป็นผู้เปิดตา เปิดเผยให้รู้นะไม่ใช่มนุษย์หรอก ก็ คำถามสุดท้ายก็ให้พี่น้องถามตัวเองว่ามีความหมายอะไร สำหรับตัวพี่น้องเองสำหรับผมก็ถือว่า อย่าท้อในการประกาศยังไงก็คุ้มให้หว่านเมล็ดพืชต่อไป แล้วก็ให้ชื่นชมยินดีที่พระเจ้าได้เปิดตา ของชอนเองแล้วก็ อย่าหยิ่งเพราะว่าจริงๆเป็นพระเจ้าที่เปิดตาไม่ใช่ว่าผมฉลาดจนค้นพบพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ